ครับ พี่น้องแฟนช่อง สวัสดี สายๆของวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม 2566 ครับพี่น้อง มื้อนี้ไปยังแอดมาตามคนนอนป่าครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เพิ่นบ่ได้ไปทำงาน นี่ข่าวว่าเพิ่นฝันดีแล้ว รูปแบบแนวทางความฝันของคนนอนป่าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็จะเอิ้นคนนอนป่าเพิ่นบ่เคยเข้าบ้านจักเทื่อพี่น้องอยู่แต่นำป่านำดอน มื้อนี้สิได้เว้าได้จากันครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทาง ของคนนอนป่าสิออกมารูปแบบใดครับพี่น้องเข้าไปฟัง เพิ่นเว้าเพิ่นจา หลังจากแนวทางของเพิ่นงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC อยู่นี่ เพิ่นก็บ่ได้ซื้อแต่ว่าเพิ่นบอกทางบ้านครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะซื้อ ทีมงานก็บ่ได้มาถ่ายทำมื้อนี้ก็เลยมาตามตัวเลขแนวทางของเพิ่นครับงวดที่ผ่านมา67ตัวเดียวขอหลอก วันนี้มาฟังครับพี่น้องรูปแบบแนวทางของคนนอนป่าสิออกมารูปแบบใดครับ ก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้องว่าบรรยากาศ ก็ย้อนเพิ่นจะมาอยู่แต่น้ำป่าน้ำดงพี่น้อง เพราะว่า มันเย็น ในบ้านมันอากาศมันร้อนครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้ พุ่นบรรยากาศในบ้านไฮ่นาสวนของเรา ปลูกข้าวแน่พี่น้องพุ่น ปลูกข้าวแน่แล้วก็ ปลูกผักปลูกหญ้า ได้ยินว่าปลูกองุ่นพี่น้องจะสิเป็นลักษณะแนวใด รูปแบบแนวทางความฝันของคนนอนป่าวันนี้เขาไปฟังเพิ่นเว้าประจาครับพี่น้องก็จะชมคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามไปนำแน่ไปเอาไปฟังคนนอนป่าเพิ่นเว้าประจาครับ FC ทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีโอ้ยโดนแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้มาเล่นนะเพิ่น งวดว่าหันได้ยินว่าแนวทางเพิ่นเข้างวดนี้มาตาม ได้ยินว่า ฝันแล้ว ไปแวะบอกอยู่หลานว่าข้อยฝันแล้วเด้อว่าซั่นแล้วว่าแต่ว่าหมู่บ้านนี่เพิ่นติดงานเนาะ
แม่นครับ
มีงานในสีดำ ก็แสดงความเสียใจนำอันคนนำป่านำครับพี่น้องเอฟไอไอล่ะก็เป็นอันพี่น้องเพิ่นนั่นล่ะครับพี่น้องเป็นพ่อใหญ่บ่พ่อใหญ่เพิ่นเนาะ
ครับ
เสียเพิ่นเสียครับพี่น้อง ก็เลย ทรงผมก็เลยเปลี่ยนไปจังหน่อย หรือว่าตั้งตัดนั่นเนี่ย <laughs> ว่า
ตั้งตัดช่วงแนวนี้ ว่า ฝัน แบบว่าเจ้าของอั่นได้โกนหัวก็เลยโกนซื่อๆ
อีหลีนี่ว่ะ
แก้เครียดแม่นครับ
ฝันมาซั่น
ฝันว่าเจ้าของได้โกนหัวตั้งแต่โดนแล้วก็เลยตัดแก้เคล็ดซื่อๆ
เดี๋ยวๆๆ โกนหัวติ
ฝันว่าได้โกนหัวก็เลยโกนซื่อๆดอก
ถือเป็นเคสที่ดีติ
ครับ
ได้ยินว่าฝัน
ฝันว่าหมู่มาบอก
ไอ้ยาพี่น้องมาแล้วช็อตเด็ด ฝันว่าไงก็
หมู่มาบอกว่าอั่น ไปเผาศพให้แหน่ซั้น เอ้าตายแต่ยามใดซั้นดอกหมู่เรียนหนังสือนำกันเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ตายแต่ยามใดซั้น เอ้าตายแต่หลายมื้อแล้วเดะไปเผาให้แหน่ซั้นไปเฮ็ดบุญให้แหน่ซั้น ก็เลยไป
อืม
เห็นตั้งแต่แกนอนในโลงศพเอ้า แล้วคนที่เว้านำมันไผเป็นผีติแม่นซั่น
ไอ้เหี้ย
แกว่าแกเป็นผีซั่น ในโลงศพน่ะเป็นศพแกเผาไว้แหน่
เออ
โอ้ยซั่นดอก
ฝันโดนแล้วบ่นี่
ฝันหว่าง 3-4 มื้อก่อนขึ้นหลังเนี่ย
อ๋อไปแวะบอกอยู่ร้านค้าพี่น้อง
ครับ 3-4 มื้อ
เพิ่นเข้าไปในบ้านเพิ่นก็เลยไปแวะบอก
แต่เก่าฝันจั่งซี้นี่มันเพิ่นมาบอกเลขแต่เก่า
บ่พลาดบ่พลาดพลาดยากเด้เนาะ
แม่นครับ
ถ้าฝันลักษณะนี้นี่ แม่หญิงคนนั้นเป็นหมู่กันตั้งแต่สมัยเรียนเลยบ่หรือจั่งใด
หมู่แต่สมัยเรียนเป็นเด็กน้อยนำกันตั้งแต่เรียนประถม
อืม แบบบ่ค่อยได้เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนี้เนาะ
บ่ครับ
อืมแล้วโทรถามข่าวเพิ่นไปบัดนี้
ไอ้ก็ยังบ่ได้โทรเลยครับ
อืม แล้วว่าเลาตายแล้ว
ว่าเลาตายแล้ว แต่ที่จริงแกก็ยังบ่ตายดอก
อ้าว อือๆ
เห็นแต่แกนอนอยู่ในโลงศพ
อ๋อคนที่สองแล้วพี่น้องคนที่สองแล้วที่ฝันเกี่ยวกับโลงศพงวดนี้เด้ นี่คนนอนป่าเป็นคนที่สองเพราะว่า คนนี้ใช่หมู่บ้านฝันลักษณะเห็นโลงศพคือกัน บ่แม่น คนละคนพี่น้อง FC นี่เป็นคนที่สอง ฝันว่าหมู่ สมัยเรียน ตายแล้ว กลับมาบอกว่าไปเผาในติ
ครับ
ไปเฮ็ดบุญหาในติเรื่องอะไร
ก็ว่าสิเอาแกไปเผาหั่นล่ะครับ
เออ
เห็นนั่นเพิ่นเอาดอยเพิ่นเอาใส่ในโลงศพไว้อยู่ ก็เปิดโลงศพเบิ่ง
อืม ตีเป็นตัวใดบัดนี้
ตามที่เคยฝันแบบนี้ 40
แน่
เอา840
คือตัวเดียวกันเลยพี่น้อง
840
คือกันเลยพี่น้องผมก็ต้องตีเป็นตัวนี้แหละ
ก็850มัก4กับ5
850
ครับ หมุนใส่เอา
ตัดเหรียญเนาะ
ครับ ตัดเลนเอา
เออ มาดีพี่น้องเรียกว่านี่ คือของเพิ่นเลย840 850ผู้หญิงผู้นั้นประมาณอายุหลายปานใด
ไอ้รุ่นเดียวกันครับ
รุ่นเดียวกันเลย
ครับ รุ่นเดียวกัน
อายุเท่าไหร่ปาน
อายุ 43 ปี
อ๋อ อายุคนตายพี่น้อง
อายุคนตาย 43 ปี เกิดพ.ศ. 2523
อายุคนตาย 43 ปี
พ.ศ. 2523
เอาง่ายๆว่าพี่น้อง นี่พี่น้อง แต่ว่าฝันตัวนี้มันช็อตเด็ดเลยพี่น้องฝันว่า ตัวเลขที่เราตีออกมาเนี่ยมันเด็ดแล้วนะ
แต่ระวังไว้พ.ศ. ฝรั่งเด้อ
ตัวใด
80 1980ระวังไว้ตัวนี้ มันสิมาดอก80นี่ล่ะ
ตัดเลนเอาก็ได้เนาะ
ครับตัดเลนเอาในหมุนเอาตัดเลนเอา
840 850 ตัดเลน
ครับ
ว่าเลขงามๆพี่น้อง FC ทุกท่าน มามื้อนี้มาถึกใจหลายๆเลขงามหลาย เลขเรางามหลายพี่น้อง850ตัดเลนก็สิเป็น85 80ข้างบนก็จะตัดเลนก็จะเป็น48 80 เลขใกล้เคียงกันเนาะ
ครับ แม่นครับ
เอาพี่น้อง FC ทุกท่าน ความฝันว่าจะ ขอให้ได้ฝันได้คนผู้นี้นอนอยู่ป่าเนาะ พุ่มไปอยู่นี่ก็เปิด เย็นเย็นพี่น้อง ว่าฝันเกี่ยวกับพุ่มกับนี่เนี่ยบ่ ฝันบ่
อันผู้นี้ บ่ได้ฝันครับ บ่ทันเห็น
ออกพรรษานี่ก็บ่ทันเห็น
ยังครับยังบ่ทันเห็นมา
หรือเพิ่นจำพรรษาบ่หรือจังได
สงสัยครับ
เพราะว่าถ้าจำพรรษาเพิ่นบ่ค่อยออกมาให้คนเห็นเด้อ
แม่นครับ
ถ้าแม่นอยู่ถ้าเป็นออกพรรษาเพิ่นเปลี่ยนมานำมื้อนี้ล่ะติ
ครับ
ผู้ใดเขาจะมาตัดกอไผ่ก็เดี๋ยว ตัดบ่ฮ้องบอกก็คือกันล่ะติ
แม่นครับ
นั่นมันเป็นอยู่ข้างหลังเป็นดอนเลยพี่น้องข้างหลังเป็นดอนที่บุคคลห้ามเข้าเลยล่ะ เอา
มันสิมีมิติหนึ่งของเพิ่นนั่นน่ะ
ฮะ
มีมิติหนึ่งของเพิ่นอยู่อย่างมีคนอยู่อยู่หั่น มีอันสิ่งที่ลี้ลับหลายอยู่นั่นน่ะ บ่เชื่อก็
อย่าสู่ร่องเถอะติ
อย่าสู่ร่องเลยอย่าลบหลู่
อย่าสู่ร่องเถอะพี่น้องของแท้ได้อยู่นี่พี่น้อง FC ทุกท่านขอบคุณขอบคุณคนนอนป่างวดประจำวันที่1 กันยายน 2566มาหอยจอดถงให้เด้อพี่น้องเด้อหลายคนเราไปตามคนนอนป่าให้ในแอดบ่เห็นหน้า2 งวด 3 งวดแล้ว งวดว่าหันพระจะอักเอาพี่น้อง FC ทุกท่านขอบคุณขอบคุณคนนอนป่าครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นรูปแบบแนวทางมาแล้วครับมาแล้วรูปแบบแนวทางของคนนอนป่า งวดวันที่1 กันยายน 2566งวดที่แล้วพี่น้องทีมงานบ่ได้มาแล้วก็ บ่ได้มาพ้อเพิ่นหลายงวดแล้ว งวดว่าหันเลขเพิ่นเข้าก็เลยหวนหาหาหวนมาหาคนคือเก่าได้ยินว่าข่าวว่าฝัน รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านฝันที่แอดจะเล่าสู่ฟังคือเพิ่นฝันเกี่ยวกับหมู่เพิ่นตั้งแต่สมัยเรียนพุ่นล่ะครับว่ามาบอกไปเฮ็ดบุญหาเนี่ยข้อยตายแล้วว่าซั่นแล้วว่า แต่ว่าไปแล้วก็เห็นนอนอยู่ในโลงแล้วตีตัวเลขออกมาก็คือ840และ850ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะพี่น้องเด้อเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC มักรูปแบบแนวทางของคนนอนป่าขอให้ได้ฝันด้วยครับพี่น้องคนคนนี้เพราะว่าเอาง่ายๆว่า แตกดู เพราะว่าเราอยู่ในป่าในดง พุ่มป่าพุ่มดงพุ่มบ้านเอ้ยพุ่มมันอยู่ในนี่มาบอกคนดีดีพี่น้อง สถานที่หม่องนี้เป็นสถานที่ที่โบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องเพิ่นก็เลย อยากอยู่แต่นี่ บ่โดนๆสิได้เข้าบ้านเพราะว่าอยู่น้ำไผ่หน้าสวนนี่แหละครับพี่น้องรูปแบบแนวทางไปตัวใดแอด840 850พี่น้องประจัดเลยเนาะถ้าพี่น้องได้แอดจะย้ำให้อีกทีหนึง ตัวเลขมันบ่ชัดเจนมาเลยพี่น้อง เอาชัดเจนแล้วครับงวดใดก็วันที่หนึ่งพี่น้องงวดที่หนึ่ง 1-9-66โอ้ยมันตัวหนังสือมันหน่อยหลายพี่น้อง เอาโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับตัวเลขแนวทางคนนอนป่าพ้อกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้อย่าลืมได้พี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพ้อกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ